สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่รักในการฟังโลกแห่งนิยาย หนูมีชื่อว่ายิ้มค่ะ หนูเกิดและเติบโตมาที่คลองเตย เกิดมาก็ตกอยู่ในสภาพที่แออัด หรือเรียกกันง่ายๆว่าสลัมก็ได้ค่ะ แต่ในความโชคร้ายนั้น หนูก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง เพราะหนูมีลุงค่ะ ลุงของยิ้มก็ได้ดูแล เลี้ยงดูยิ้มมาตั้งแต่ยิ้มจำความได้ จะเป็นลุงแท้ๆ หรือไม่ใช่ลุงแท้ๆ หนูก็ไม่รู้ค่ะ แต่เขาก็เลี้ยงยิ้มตามมีตามเกิด เขาก็พายิ้มไปทำงาน รับจ้าง ที่ร้านขายขนมปังแห่งหนึ่ง ลุงเป็นคนทำขนมปังอยู่หลังร้านค่ะ เจ๊เจ้าของร้านก็ให้ยิ้มแพ็คขนมใส่ถุง เจ๊จ่ายเงินให้ลุงกับยิ้มทุกวัน ตอนนี้ผ่านไปได้หลายปีแล้ว ลุงของยิ้มก็ยังทำงานอยู่ที่ร้านขนมปัง ส่วนยิ้มก็ทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์ พอเจ๊กับเสี่ยเห็นว่ายิ้มขยันทำงาน เขาสองคนก็เลยส่งยิ้มไปเรียนค่ะ และยิ้มก็จะมาช่วยงานหลังเลิกเรียนทุกวัน และวันเสาร์วันอาทิตย์ ยิ้มก็มาช่วยที่ร้านอยู่เป็นประจำค่ะ ถึงเวลาจะผ่านไปหลายปี เจ๊กับเสี่ยก็ยังเหมือนเดิม โดยเฉพาะเสี่ยค่ะ แอบให้เงินยิ้ม ดูแล้วเขารักเราสองคนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเสี่ยจะเอ็นดูยิ้มแปลกๆ ยังไงก็บอกไม่ถูกค่ะ ส่วนลุงกับยิ้ม เราสองคนเช่าห้องเล็กๆ อยู่ด้วยกัน เราก็จะอยู่ห้องเดียวกันค่ะ สองคนลุงหลาน วันนี้ยิ้มไปที่ร้านของเจ๊มาค่ะ ตอนหลังเลิกเรียน เจ๊ก็บอกกับยิ้มว่า อาทิตย์หน้าลูกชายของเธอจะกลับมาจากเมืองนอก และเขาก็จะจัดงานต้อนรับให้ลูกชาย เขาคิดกันว่าจะไปจัดงานที่บ้านหลังใหญ่ แต่เจ๊จะจ้างแม่บ้านมาทำอาหาร และอยากให้ยิ้มไปดูแลเครื่องดื่ม และบอกให้ลุงของยิ้มไปดูแลเรื่องรถ เวลาที่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆของลูกชายที่เขาจะมางานกัน ลุงของยิ้มก็รีบรับปากทันที พอเจ๊กับเสี่ยดีกับเราสองคนมากๆ เวลาผ่านไป พรุ่งนี้แล้วสินะ เจ๊ก็ปิดร้านทันที ยิ้มก็ไปเรียนตอนเช้าตามปกติค่ะ ส่วนลุงเห็นบอกกับยิ้มว่าจะออกไปตอนบ่ายๆ วันนี้ลุงยิ้มแต่งตัวดูดีมาก ถึงลุงยิ้มจะแก่ แต่ก็ยังดูดีอยู่มากค่ะ ตอนบ่ายๆยิ้มเรียนเสร็จ ยิ้มก็รีบกลับบ้าน ไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็นั่งรถเมล์ไปที่บ้านของเจทันที พอไปถึงก็มีญาติพี่น้องของเจที่มาจากต่างจังหวัด ยิ้มก็เข้าไปหาลุง ลุงก็เดินมาหายิ้ม แล้วลุงก็เอ่ยถามยิ้มว่าเหนื่อยไหม ยิ้มตอบคนเป็นลุงไปว่าไม่ค่ะ ลุงกับหลานก็ยิ้มให้กัน สบตากันเบาๆ ก่อนที่ยิ้มจะถามลุงไปว่า ลุงคะ เจ๊อยู่ไหนคะ ลุงก็บอกว่าเจ๊อยู่ในบ้าน แล้วเสี่ยล่ะคะ เสี่ยไปรับลูกชาย เดี๋ยวคงจะกลับ ลุงคะ ลุงกินข้าวหรือยังคะ ยิ้มถามลุงด้วยความเป็นห่วง ลุงรีบหันหน้าหนาๆ มาตอบหลานสาวว่ากินเรียบร้อยแล้ว งั้น ยิ้มเข้าไปหาเจ๊ก่อนนะคะ เผื่อเจ๊มีอะไรให้ยิ้มช่วยค่ะ ยิ้มเดินเข้าไปที่บ้านหลังใหญ่นั่น ที่มันทั้งใหญ่และก็สวยมาก เจ๊คะ สวัสดีค่ะ อ้าวยิ้ม มานานยัง มากินข้าวกับเจ๊ก่อน เพิ่งเลิกเรียนก็เลยมาเลยค่ะเจ๊ แล้วเจ๊ก็พายิ้มเข้าไปในครัว ยิ้มก็รีบบอกว่า เจ๊คะ ไม่เป็นไรค่ะ เจ๊ออกไปคุยกับญาติเถอะค่ะ เดี๋ยวยิ้มดูแลตัวเองได้ เจ๊ก็บอกว่ากินเสร็จแล้วก็ไปหาเจ๊ในบ้านนะ ค่ะ ยิ้มก็นั่งกินข้าวอยู่ในครัว อยู่ๆ เสี่ยก็เข้ามาค่ะ เข้ามาจับที่ต้นแขนของยิ้มเบาๆ ยิ้มตกใจหมดเลย สวัสดีค่ะเสี่ย ยิ้มรีบพูดออกไปทันที ปกติแล้วเสี่ยไม่เคยเข้ามาใกล้กับยิ้มแบบนี้มาก่อน แต่พอยิ้มเสียงดังใส่เข้า เขาก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้อีก ยิ้มเลยถามเขาไปว่า เสี่ยคะ ทานข้าวไหมคะ เดี๋ยวยิ้มตักให้ เขาก็บอกว่าไม่กิน แล้วเขาก็รีบเดินออกไป ทำไมเสี่ยเขาถึงทำกับยิ้มแบบนี้ ไม่นานยิ้มก็เดินออกไปหาเจ๊ เจ๊กับเสี่ยก็อยู่กันในบ้าน แต่เสี่ยก็ทำท่าทางเหมือนปกติ ยิ้มก็เลยไม่สนใจ เจ๊ก็บอกให้ยิ้มช่วยเสิร์ฟเครื่องดื่มที่หน้างาน ก็จะมีโต๊ะที่จัดเครื่องดื่มรอไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ดูว่าน้ำอะไรหมดบ้าง ก็ให้ไปที่หลังบ้านเอามาเติม เจ๊บอกว่าเครื่องดื่มคืนนี้จัดให้เต็มที่ ไม่นานค่ะ เวทีที่ตรงหน้าบ้านก็จัดจนเสร็จ ยิ้มเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินลงมาจากบ้าน ท่าทางจะเป็นลูกชายเจ๊ ยิ้มมองเขาไกลๆ เขาก็ดูดี แต่ยิ้มไม่ได้เห็นเขาใกล้ๆค่ะ ยิ้มพอเห็นงานจะเริ่มแล้ว ยิ้มเลยเดินไปหาลุง ลุงก็ยังรับรถให้ญาติพี่น้องของเจ๊อยู่ที่หน้าบ้าน และเพื่อนๆของลูกชายเจ๊อีก ที่ตอนนี้ต่างเริ่มมากันบ้างแล้ว ยิ้มยืนอยู่ใกล้ๆกับลุง ลุงยิ้มก็พูดกับยิ้มว่า วันนี้ยิ้มสวยมากนะ ยิ้มมองหน้าลุงเบาๆ อย่างเขินอาย ปกติแล้วลุงไม่เคยชมยิ้มแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ยิ้มก็รีบยื่นแก้วน้ำให้กับลุง ลุงคะ เอาน้ำมาให้ค่ะ ปกติยิ้มไม่เคยเห็นลุงดื่มเลยนะคะ วันนี้แปลก หยิบไปดื่มหน้าตาเฉย สงสัยพรุ่งนี้ร้านจะหยุด ลุงก็เลยดื่มเข้าไปอีก แต่อย่าดื่มเยอะนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ไหว ยิ้มพูดขึ้น ยิ้มพูดแล้วก็กระชับเสียงให้ลุงเบาๆ ลุงก็รีบบอกว่าไปดูแขกได้แล้ว แล้วยิ้มกับลุงก็แยกกัน ยิ้มก็ยืนอยู่ที่โต๊ะเครื่องดื่ม แขกก็ต่างทยอยเดินมารับเครื่องดื่มค่ะ ส่วนเจ๊กับเสี่ยก็เดินพาแขกไปนั่งตามโต๊ะที่จัดไว้ สายตาที่เสี่ยมองยิ้ม มันไม่เหมือนเดิมค่ะ พอยิ้มรับรู้ได้ แต่ยิ้มก็พยายามหลบสายตา พอยิ้มไม่ชอบเสี่ยที่ทำแบบนี้ ยิ้มชอบเสี่ยกับเจ๊ในฐานะผู้มีพระคุณเท่านั้น เท่านั้นจริงๆค่ะ ไม่นานลูกชายเจ๊ก็เดินเข้ามาที่งาน ทุกคนต่างตบมือ เสียงโห่ร้องจากกลุ่มเพื่อน เจ๊ดีใจเป็นอย่างมาก ไม่นานงานเลี้ยงก็เริ่มขึ้น อาหารและเครื่องดื่มก็พร้อม นักร้อง เสียงเพลง ถูกจัดขึ้น ลูกชายเจ๊ หน้าตาก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะคะ เพราะเขาได้ความสูง ยิ้มก็คิดไปทางที่ดี ยิ้มเห็นเครื่องดื่มมันใกล้จะหมดแล้ว ยิ้มก็เลยเดินไปที่หลังบ้าน ที่ห้องเก็บของค่ะ ผู้คนตอนนั้นก็ต่างไปอยู่ที่หน้าบ้านกันหมด จะเหลือแต่แม่บ้านทำกับข้าวกัน 2-3 คน แต่ก็อยู่ไกลๆจากห้องหลังบ้าน ยิ้มกำลังจะหยิบน้ำใส่รถเข็น ก็มีมือหนาๆเข้ามากอดจากด้านหลัง ยิ้มตกใจมาก รีบหันกลับไป ตกใจยิ่งกว่าค่ะ เป็นเสี่ยอีกแล้ว เขาพยายามจะเข้ามาใกล้กับยิ้มอีกครั้ง ยิ้มรีบบอกว่ายิ้มจะบอกกับเจ๊ เสี่ยเขาถึงได้ถอยออกไป ยิ้มรีบเอาเครื่องดื่มไปวางที่โต๊ะทันที สายตาของยิ้มก็ไล่มองหาลุง ลุงคะ ยิ้มอยากชวนลุงกลับบ้านจังค่ะ ยิ้มรู้สึกไม่อยากอยู่ในงานนี้แล้ว ไม่นานยิ้มก็เห็นลุงเดินเข้ามาหายิ้ม ยิ้มเป็นอะไรหรือเปล่า หน้าซีดๆลุงถามด้วยความเป็นห่วง ลุงคะ เรากลับบ้านกันเถอะค่ะ ลุงมองหน้ายิ้ม แล้วก็จับมือยิ้มเดินออกจากงานไป โดยไม่ถามอะไรเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอกลับไปถึงห้องเช่า ลุงก็ถามยิ้มเกิดอะไรขึ้น ยิ้มเล่าให้ลุงฟังได้หมดทุกอย่าง ยิ้มนั่งก้มหน้าอยู่ที่มุมห้องของตัวเอง ยิ้มบอกว่าเสียค่ะ ยิ้มบอกว่าเสียค่ะ ลุงก็รีบเข้ามานั่งใกล้ๆกับยิ้ม เสียทำอะไรยิ้ม ลุงถามขึ้นด้วยความโมโห เสียเขาจะทำอะไรไม่ดีกับยิ้มค่ะ ที่ห้องเก็บของ ลุงโมโหมาก จะออกไปหาเสียทันที แต่ยิ้มรีบเข้าไปห้ามลุง ยิ้มกับลุงก็ยืนยื้อกันอยู่ที่หน้าห้อง อยู่นานค่ะ อยู่ๆลุงก็เข้ามาโอบยิ้มเบาๆ ลุงกลัวยิ้มถูกทำร้าย ยิ้มก็ปล่อยให้ลุงโอบยิ้มอย่างใกล้ชิด มันเป็นครั้งแรกที่ยิ้มกับลุงอยู่ใกล้ชิดกันมาก ขนาดนี้ ปกติเราสองคนก็นอนคนละมุมของห้องเช่า แต่ลุงก็ไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวยิ้มเลยค่ะ ยิ้มรู้สึกว่าลุงรักยิ้มมาก สุดท้ายลุงก็อารมณ์เย็นลง ยิ้มกับลุงก็เลยเข้าไปในห้อง ลุงก็บอกว่าลุงจะไม่ไปทำงานที่ร้านเจ๊อีกต่อไป ยิ้มก็ถามว่าแล้วเราจะเอาเงินมาจากไหนกันคะ ลุงก็นั่งเงียบสักพัก ก่อนที่จะตอบว่าลุงจะพายิ้มกลับบ้านลุงที่ต่างจังหวัด ลุงไม่เคยพูดถึงบ้านที่ต่างจังหวัดมาก่อนเลยค่ะ ลุงก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่นั่น ลุงที่ดื่มเข้าไปหลายแก้วแล้ว ก็ชวนยิ้มเข้านอน สงสัยแกจะเหนื่อย ยิ้มกับลุงก็จัดการอาบน้ำแล้วก็เข้านอนกันค่ะ เราแยกมุ้งกันนอน พอไฟปิดลง ยิ้มก็นอน ไม่นานค่ะ ลุงก็เข้ามาหายิ้มที่ในมุ้ง ลุงเข้ามาใกล้ๆกับยิ้ม ลุงเอื้อมมือเข้ามา ยิ้มก็ไม่ได้ว่าอะไร นอกจากตื่นเต้น จนควบคุมตัวเองไม่อยู่ หัวใจของยิ้มแทบระเบิดออกมาค่ะ เวลาที่ลุงใช้มือสอดเข้าไป ลุงเห็นยิ้มไม่โวยวาย ลุงก็มอบความสุขให้กับยิ้ม คืนนั้นก็เป็นครั้งแรกของยิ้ม เช้ามายิ้มก็อายๆค่ะ กับเรื่องที่มันเกิดขึ้น สุดท้ายลุงก็พายิ้มไปต่างจังหวัด เราไปใช้ชีวิตคู่ด้วยกันที่ต่างจังหวัด บ้านสวนของลุงน่าอยู่มากค่ะ และลุงก็ยังมีที่ดินที่พี่สาวได้แบ่งเอาไว้ให้หลายไร่ ลุงกับยิ้มก็ช่วยกันปลูกผัก เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา ยิ้มก็ไม่ได้เรียนต่อ และตอนนี้ยิ้มกำลังตั้งท้องค่ะ